สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้เรามีที่ดินแบ่งปันนะคะ ในอำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินมีโฉนดครุฑแดงหน้ากว้างถมให้เรียบร้อยสาธารณูปโภคครบครันในอำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกนะคะ ตรงนี้เลยแปลงสุดท้ายแล้วหน้ากว้าง ยี่สิบเก้า ความลึกก็ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเลยนะคะ ใครกำลังมองหาที่ดินปลูกบ้านทำสวนเศรษฐกิจพอเพียง อากาศดีและบริสุทธิ์ในที่ดินทำเลทองของเรา ต้องการเป็นเจ้าของนะคะ มาชมพื้นที่ก่อนตัดสินใจวันนี้เราให้ในราคาพิเศษ ติดถนนโยธาธิการนะคะ สนใจติดต่อสอบถามขอรายละเอียดด่วนค่ะ ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ เก้าหนึ่งเก้า สามเก้าห้าสอง นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ